นอนเด้อ
แม่นแซ่บเขาก็ว่าแซ่บอยู่พันนี้นะ พันนี้นะแซ่บ
เดียวกันนั่นแหละแซ่บ
แซ่บ
นี่ลุงพลเลยโอเค
เป็นบาริสต้าเอง ลุงพลชงเอง
ดูเลย
อินทผลัมจากนะครับผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะฮะ ลุงก็ห้อยไว้ให้ FC ให้ลูกค้าได้รับประทานได้เลยนะครับ
ได้แล้วทุกคนได้แล้ว
เหลือจะแก้ว
ชามะนาวค่ะ
ชามะนาวของไหน
มะนาวของแม่อยู่นี่แหละก็ชาเขียว
ชาเขียวของผู้บ่าว
ชาเขียวชาเขียว
ของตู้ดองเนี่ยมะนาวของป้าของป้า
ของดอง ขายดีค่ะ
คนลาวมาขายดีนะทุกคนนะ ป้าแต่งก็ไปใช้
อาบน้ำอยู่จ้ะ
จ่ายด้วยกันเลยไม่ได้เลยครับแบงค์พันเลย
เอา ไป
ยาชีตังมา
อ๋อย่าเออย่า
ชาเขียว
ชาเขียว
เย็นสองครับ
อันนี้ยังอีกดอกนึงก็แบบ ชาเขียวเนี่ย
ครับชามะนาวสอง
ชามะนาว
จิบกาแฟ
ยังอีกหนึ่งกับชาเขียวปันคำ
เสือเอามาคิดให้หน่อย
ชาเขียวปันเพิ่มเลยไข่ผู้บ่าวเป็นชาเขียวสองมะนาวสอง
มาคิดตังก่อนเสือ
บรรยากาศ นี่นะคะวันนี้ ฝนไม่ตกแดดก็ไม่ร้อนนะคะเป็นบรรยากาศ เย็นๆ
แข็งมัน มีกี่แก้ว
ครับ เย็นสี่แก้ว ที่แรกอีกสี่แก้ว
แต่ละเดือน
ด้วย
แต่ละเดือนได้เยอะ แต่ละเดือนได้ยอดดี ก็แล้วแต่
หกแก้วเนาะ หกแก้ว 300 700 บาท
ไม่ลบสุรินทร์สองคนค่ะ สุรินทร์ สองคนมีเสือ เสือ สุรินทร์ก็หลายคนกัน
อันนี้ทำเย็นก่อน เขียวเย็นสองแก้ว
5 3 13 ร้อย
เดี๋ยวเราเห็นกาแฟเดี๋ยวเราเอาเสือให้เห็นเจ้า
700
แก้วละ110
ก็ไม่ถึงครับ
แก้วเท่าไหร่ครับ
แก้วไปปั่น55
จะมีแต่ว่าคนก็จะมียากชิ
ขายก็คือได้
5 บาท
เราต้องให้ทุกคน
7
เออ หมดเลยล่ะ
แต่ก่อนก็เยอะค่ะ เป็นร้อย
ช
ได้มาเจอลุงป้า
อันนี้เป็นจังหวัดที่อันนี้เหลือเป็นจังหวัดที่
จังหวัดสกลค่ะอำเภอวานรค่ะอันนี้บ้านจำปาดงค่ะ ตำบลกุดเรืองค่ะ
มี900หนึ่ง
200
ก็ไปหาร้อย ไปหาร้อยนะ
เจอเอาไปหาร้อย
นี่ก็คุณจ้าคุณประดา
ได้ ติ๊กมันด้วย
ขอบคุณนะคะนั่นเงินน้องสาวที่โทรมาให้
ย่าย่าย่า
ลูกแอนเด้ย่า ให้รับให้
บรรยากาศนะคะ ช่วงนี้ก็จะหมดนะคะ
อยู่ 450 ปีอยู่ห้องสวน
ตัว
งานใหญ่ แต่ใช่มันอยู่แถวอ่ะ
มีแต่แม่ดอกคนเดียวอยู่นี่แม่ดอก แม่ดอก เพิ่นก็มาเพิ่นก็ เบิ่งแต่ใดละแต่ได้มาเป็นเทื่อ วันนี้ก็เลยร่วมตัวกัน
มาจากประเทศใดคะ
มาจากลาว
ลาว
แต่ว่าเพิ่น มีแต่แม่ดอกเดียว
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้
เรามีวงเวียน เรามี มีได้โอกาสต่อ
วันนี้พวกมีคู่ป่าก็เอาแต่เอาเรียกอะไร
ตอนเมื่อสวรรค์นั่นเจ้าว่าเมื่อกัน
โอ้ยกินเบียร์น้ำกันจะกันลงกันบอก
ได้กันเลย
มาเริ่มมาเป็นไอ้กิม รู้เมื่อนะยังไม่เรียกเลยนะออกมาที่ไหนว่ามาเบ้ไปอ่ะ มาเจอเดียวกันชื่อที่ไหน ลักเอาเบียร์ไปปักอยู่หน้ารถไปอีกสองกล่อง โอ้ยจะไม่ตรงนี้ไปกับไฟได้เลย ไปกินแล้ว น้อย
แม่อายุเท่าไหร่แล้วแข็งแรง
ทางคนไหนง่วงเลยเนี่ย
แข็งแรงแต่สีผมสวยนะ
เรา
คือมัน เป็นสีเดียวกันเลย แข็งแรงมาก
ไปค่ำเลย วัน10 โมง11 โมง เอาสวรรค์เลย
โอ้นะเอาเด้อ เรื่องย้อนของว่ารถ มันโบส่ง มันก็จะเป็นล้อแล้วเปิดตาสูงมันกลางเราไม่ได้ที่สูงตา
ว่าอันนั้นทำได้แล้ว เอาไปให้
ไป
เออ
บ้านก็เอาไป
ซีไหมแม่นั่นมันจะเน่าได้เนี่ยบอกมันเน่า
เที่ยวมากินแต่ ติดใจ
ต้องรีบกินด่วนต้องรีบกินได้เนี่ยไม่รีบกินนี่มันหมดอายุการใช้งานแล้วเนี่ย ก็ทำไมกินไม่กินเลยปากเป็นเน่า กินเข้าเลยนะเมื่อไหร่ด้วยนะ
สามแก้ว ทั้งหมดสี่แก้วเนาะ
เอาผู้อ่ำ เอามวนเอามาเอาแนวแล้ว โอ้ บอกใส่หัวมึงนี่เรียกมันไม่
ไปปากดูดพ่อเลยเว้ย
เอาจับหาจับประกอบ
รวมกันที่รถนี่มานะพันกว่าปีได้เนี่ย
แม่เนอะ
บวกแล้วไหม
เกือบว่าหลักพันขึ้นเลยนะ พันกว่าปี นะ พันกว่าปีนะอยู่นี่ คือรถตู้ไปนี่พันกว่าปี
เราแกคนที่สามารถรับ คือว่าพอ
พอแล้วต้องตอนเรียน
เออต้องเป็นยังคิดว่า
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขา
ได้ให้มันเป็นบ้านไปให้บ้านเก็บ
บริษัท
มาเยอะมากเลยนะคะ
เห็นเพื่อนที่กำลังมา
พี่คะเป็นไงคะ พี่คะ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 
เพราะว่าประมาณ10 ปลายเมื่อเช้าเมื่อวาน
เป็นไงอร่อยไหมคะ อร่อยไหม
แต่ว่าเกิน
โอ้อร่อยมากแซ่บแซ่บหลาย
เบา เบาลอยง่าย
อันนี้กินได้
หวานน้อยนะครับ ปั่นนะครับ
เอาเป็นไปแดงพืชเขาเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาข้ามไปแดงไป
เหลืออีกแก้วหนึ่งที่ใจไปหกแก้ว
น้ำแข็งครับ
อีกเด้อจ้ะอีกเด้อจ้ะ
เมื่อกี้มันเหลืออยู่
ยังเยอะกว่าจ้า
เหลือเศษอยู่10 บาท
ไม่กี่ขวดนะ
อันไม่ยังอีกกี่แก้วคะลุงพลขา
เหลือแค่เมนูปั่นสองแก้วครับ
ค่ะอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่า
ครับได้แล้วครับ
เจ้าดีเจ้าของเจ้า
ได้แล้วครับ
บ่ลูกกินแล้ว
กินหลายแล้วข่อยแห้งอยู่นี่ อยากมันเขาเนาะ กาแฟกับสองขวด
ถ้ามาพร้อมกันก็จะดีแล้วครับ
กินกาแฟไป
ก็อยากเลยผู้ผ่าสันเข่าจ้ะ
ครับผม
ทางไก่แล้วผ่าคือปัจจุบัน
เอาเลยไหมเสือ
ครับ
ครับเป็นการที่เป็น
สวย
นอนเด้อ ย่างหวานหน่อย
เรียกว่าไปอยู่ในดาว
คนละห้อง
คนละห้อง